ต่อชะตา เสริมบุญบารมี เสริมอำนาจวาสนา ขอให้เป็นสิริมงคล ด้วยประการนี้ ข้าพเจ้าได้ขออัญเชิญ
ขณะนี้นะครับก็ถือว่า
ทวยเทพเทวา
นะครับพิธีกรรมได้เริ่มขึ้นแล้ว
บรมครูปู่ฤาษี
นะครับ
ร้อยแปดพระองค์ ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ขอจงลงมา เป็นสักขีพยาน และอำนวยอวยพร ให้พิธีกรรม ในครั้งนี้ จงประสิทธิด้วยเถิด นั่งฟังสบายๆไม่ต้องพนมมือ ผ่อนคลายใครนั่งสมาธิได้ก็นั่งใครนั่ง แล้วแต่ เราจะนั่งเลยตามอัธยาศัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะ ปุริสบุคระเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตตรัง บุญญาปิตังโลกัสสะ ติ พุทธังวันตวาข้าพเจ้าจะวาแล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวัทิตวาข้าพเจ้าวาแล้วซึ่งพระธรรมคุณัง สังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าวาแล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณพระบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ คุณพระศรีนารอนคุณพระศรีนารายณ์คุณพระศรีตาหัวคุณพระศรีตาไฟคุณพระศรีปรายโกฏ คุณพระศรีกัสสปะคุณพระศรีไตรภพคุณพระศรีทัศนมงคลทั้งปัจจรุกันและนักจิตวิทยา อีกทั้งนางพระธรณีนางพระคงคาพระเพิดพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า เธอจึงมาเป็นสิทธิชัยให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายทั่วผืนปฐพีโดน พระฤาษีร้อยแปดตนบรรดลด้วยสัพพสิทธิยาและผู้พาผู้เท่าผู้พันอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระภูมิมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวาขอเชิญพระนางคงคามาเป็นน้ำราย ขอเชิญพระพรามมาเป็นลงกลางขอเชิญพญานาคมาเป็นเจ้าสมบัติขอเชิญคุณการพญาครุฑเข้ามาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดผู้ใดชายใดอย่าได้มาเป็นสิ่งดีชายอย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญครูในหัวหลังพระหินร้อยแปดตนเดชะคุณครูบาที่ยายอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยเป็นพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังปฏิทิมหาปฏิทิธัมมังปฏิทิมหาปฏิทิสังฆังปฏิทิมหาปฏิทิ สัพเพ กาเมจารุเป กิริสิขรตเต จันตริเท วิมาเน ทิเป เท เม จโร เม เท วะ มิเต สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธาและคุณความประทับในร่างกายของท่าน ผู้จะทำพิธีนั้นเพื่อเป็นการปฏิบัติเพื่อสบายแห่งร่างกายแก่